สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเซเว่นเอง ตอนแรกเราไปทำเซเว่นเหมือนตอนครั้งนั้นแล้วนะคะ ที่แบบเราจะบอกว่าเราจะทำแต่ว่าตอนนั้นเราทำแล้วแต่ว่าเราย้ายมันทำตรงบ้านนะคะ เพราะตรงนั้นมันทำได้น้อยอะรถใครก็ไม่รู้นะ จอดเละเทะเลยจอด แบบจอดแบบอันนี้เลยต้องเอามาจอดข้างตรงอื่นนะ โอเค อะ มีเสียงไฟแดงด้วย โอเคเราก็จะมารีวิวกันค่ะ เราจะเริ่มรีวิวตรงนี้แล้วกัน อันนี้ก็คือไม่ได้มีของแค่นี้นะคะ นี่มีหลายอย่าง ไอ้ก็คือคุณพนักงานเรานะคะ ไอ้ก็คือแบบ ไอ้ก็แบบเก็บความเย็น ส่วนนี้ก็มีหลายอย่างเลย นี่มีทั้งขนม อันตรงด้านหน้าก็ซื้อได้นะคะ นี่ แบบซื้อได้ มัน ทำไมเหมือนเขาอัปเกรดเลยอะทุกคน หรือเปล่าหรือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว หรือว่าเราคิดไปเองนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้นะ นี่ตรงนี้ก็มีนะ ตอนนั้นเราวางตรงนี้แต่มันบั๊กอะ โอเค อันนี้ก็จะมีไอติม แบบน้ำเครื่องดื่ม ตอนแรกเราวางแล้วนะ โอเค โอเคไม่ไอก็จับตรงนี้มี ไอแซนด์วิชประมาณนี้ฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าอะไรแบบนี้นะ นี่ก็คือ เอามาหยิบกินก็ได้ประหยัด อันนี้ก็คือมีไอติมทุกรสเลยนะ ยกเว้นรสอันนี้นะทุกคน ไม่ใช่รส อันนี้แหละ ยกเว้นนะ เพื่อนเต็ม ยอมรับไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปกด อันนี้ก็คือแบบพวกน้ำดื่มน้ำปั่นอะไรแบบนี้มีคุกกี้ชากาแฟอะไรก็ว่าไปก็มีหมดนะคะ ส่วนนี้ก็จะมีสายไหม2รส ส่วนนี้ก็มีโค้กกับแซนด์วิชนั่นแหละถูกแล้ว นี่ตรงนี้ก็มีเยอะมาก โอเค เอ้ยลืมไปเลยว่าตรงนี้ก็มีน้ำมะนาวเหมือนกัน นี่กินได้ด้วยเราเพิ่งรู้มาก่อน โอเค ต่อไปด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะ ต่อไปนี้ก็คือที่คิดเงินนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบที่คิดเงินแนวสีฟ้าเลย เพราะว่าจะออกแนวสีฟ้า เดี๋ยวเราก็จะให้ดูอีกรอบนะ จะเป็น ASMR 3 2 1 โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝาก ได้ โอ้ เมื่อกี้มีคนป่วนนะ ได้ เอาแบบนี้ใช่ไหม เอาแบบนี้ เอาแบบนี้ใช่ไหม หาก่อนทุกคน มันเขาเคยสอนอยู่เนี่ย ลบพับ ก็ลบไปสิครับ กลัวอะไรล่ะ วาย ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บุยบุย